เช่นเดียวกันครับเกิดขึ้นกับพี่อู๊ดเป็นต่อก่อนหน้านี้เราเคยรายงานข่าวกันไปว่าพี่อู๊ดเป็นต่อได้สูญเสียคุณพ่อไปนะครับซึ่งสภาพจิตใจของคนที่สูญเสียบอกได้คำเดียวเลยครับว่ามันทำใจยาก
ใช่
นะฮะมันมีผลกระทบต่อสภาพจิตใจเป็นเดือนแล้วนะฮะที่เราไม่เห็นพี่อู๊ดเป็นต่อเนี่ยออกมาล่าเริงแบบเดิมนะครับล่าสุดครับมีโอกาสได้สัมภาษณ์พี่อู๊ดนะฮะพี่อู๊ดบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาการก็โอเคขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับถึงแม้ว่าสภาพจิตใจจะดีขึ้นแล้วแต่พี่อู๊ดบอกว่า มันยังมีความรู้สึกบางอย่างอยู่ที่มันติดค้างคาในใจมันเป็นปมของพี่เขาเกิดคำถามในใจตลอดเวลามันคือเรื่องอะไรเอาไปฟังจากพี่อู๊ดเป็นต่อดีกว่าครับ
มันยังมีความแบบ เสียใจอยู่ข้างในคือที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้มีเวลาดูคุณพ่อคุณแม่หรือว่าดูท่านตลอดเวลาอยู่แล้วแต่คนส่วนใหญ่เวลาถึงวันเนี้ย ก็จะนึกเสียดายทีหลังผมเป็นเหมือนกันเป็นอย่างนั้นเลยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราย้อนเวลาไปได้มันก็คงจะไม่เป็นอย่างนี้แล้วคงจะไปทำเต็มที่ แต่ผมก็คิดว่าผมก็ทำเต็มที่ระดับหนึ่งก็คือ3 วัน ก่อนที่พ่อจะ หมดลมอ่ะ แล้วก็ได้ยืนคุยกันนั่งคุยกันจับมือกัน กุมมือกัน เปิดบทสวดให้ฟัง คุยเรื่องสนุกสนานตลกพูดทีไรแล้วก็นึกถึง ความรู้สึกนั้นตลอดนั่งจับมือกันไป จนลมหายใจเริ่มจะห่างเริ่มจะห่างตอนนั้นเราก็แบบพยายามไม่ร้องไห้พยายามกั้นน้ำตาไว้ข้างในเพราะว่าไม่อยากให้พ่อห่วงไม่อยากให้เขาเป็นห่วง
โอ้คุณผู้ชมครับอันนี้นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะฮะสำหรับใครที่กำลังมีคนที่รักอยู่นะครับในช่วงเวลาที่ยังอยู่ด้วยกันงี้ควรจะต้องดูแลแล้วก็รีบทำหน้าที่ของความเป็นลูกอะเนาะแต่ผมเชื่อว่าพี่อู๊ดทำเต็มที่แล้วแล้วคุณพ่อก็ต้องเข้าใจอย่างแน่นอน
ต้องบอก ไม่กำลังจะบอกว่าเข้าใจพี่อู๊ดมากๆเลยอ่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนที่คุณแม่เสียก็โทษตัวเองแบบนี้เหมือนกัน
ครับ ฮะ เนาะ
ว่าเรามัวแต่ทำงานเยอะหรือเปล่าไม่ได้มีเวลาที่จะดูแลเขาเยอะหรือเปล่าตอนนั้นคือคนที่กำลังเสียใจในการที่ตัวเองสูญเสียคนที่รักมากที่สุดในชีวิตไปเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบนี้อยู่แล้วคุณผู้ชมแต่ว่า
ครับ ฮะ
ดีที่มีคนรอบข้างพี่อู๊ดเองก็มีเดียเชื่อแบบนั้นว่าหลายคนก็คงพูดว่าทำดีที่สุดแล้วจริงๆที่ผ่านมาคือเราคิดว่าเราดูแลเขาแล้วยิ่งที่เรารู้สึกผิดเนี่ยแหละเป็นเพราะว่าเราดูแลเขามากแล้วแหละแต่เรารู้สึกว่าอยากมากกว่านี้อีก
ครับ ครับ เรารัก ใช่ครับ
นะคะแต่ก็เดียเชื่อเหมือนกันว่าทั้งแม่เดียเองก็รู้สึกเหมือนกันว่าเราก็เป็นลูกที่ดีที่สุดแล้วเหมือนอย่างเช่นพี่อู๊ดเช่นเดียวกันเพราะว่าที่ผ่านมายังจำได้เลยว่าตอนที่คุณพ่อป่วยน่ะพี่อู๊ดยังให้ทุกคนช่วยกันแชร์ขอรับบริจาคเลือดคือพี่อู๊ดทำเต็มที่แล้วจริงๆนี่คือหน้าที่ของลูกที่คุณพ่อรับรู้ได้แน่นอนค่ะ
ใช่ครับ แล้วผมเชื่อเลยนะครับว่าทั้งเดียเองแล้วก็พี่อู๊ดเองครับคุณพ่อคุณแม่จะต้องภูมิใจที่มีคนอย่างคุณเนี่ยเป็นลูกอย่างแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
นะฮะน่ารักจริงๆฮะ